สวัสดีค่ะ ดิฉันร้อยเอกหญิงกฤษณีสวัสดินาค พยาบาลหัวหน้าเวชกรรมป้องกันโรงพยาบาลค่ายวชิราวุธ วันนี้ดิฉันจะพาทุกคนมารู้จักกับศูนย์พัฒนาสมรรถภาพทหารและผู้ป่วยด้วยระบบดิจิทัล เชิญตามมาได้เลยค่ะ ศูนย์พัฒนาสมรรถภาพทหารและผู้ป่วยด้วยระบบดิจิทัล หรือ Smart Wellness and Longevity Care Center เป็นศูนย์ฝึกและออกกำลังกายเพื่อบริหารฟื้นฟูสุขภาพเชิงการแพทย์ค่ะ โดยเราใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมแรงต้านที่เกิดจากลมเป็นแบบดิจิทัล ช่วยให้การฝึกและการออกกำลังกายมีความสะดวกและปลอดภัยและมีประสิทธิภาพที่สุดค่ะ โดย Smart Wellness Care Center ของเรานะคะ จะให้บริการอยู่ 4 บริการหลักๆ ค่ะ 1. ให้บริการตรวจวัดและประเมิน โดยตรวจวัดองค์ประกอบของร่างกาย ด้วยเครื่อง Body Composition Analysis และตรวจวัดสมรรถนะการทรงตัวและความสมดุลของร่างกายด้วยเครื่อง Smart Balance 2. ให้บริการออกแบบการฝึกและออกกำลังกายเฉพาะบุคคลเพื่อให้เหมาะสมที่สุด 3. ให้บริการฝึกและออกกำลังกาย เพื่อเสริมสร้างและฟื้นฟูความแข็งแรงของกล้ามเนื้อกระดูกและข้อสำหรับผู้สูงอายุ หรือผู้ที่มีปัญหากล้ามเนื้อน้อยอ่อนแรง เพื่อเสริมสร้างและฟื้นฟูความแข็งแรงด้านหัวใจ หลอดเลือด และปอด และไขมันสูง เพื่อลดความเสี่ยงจากโรค NCD เช่น ความดันโลหิตสูง เบาหวาน หัวใจ และหลอดเลือด เพื่อเสริมสร้างและฟื้นฟูการตอบสนองของระบบประสาทสัมผัสต่างๆ และการทรงตัวที่ดี เพื่อป้องกันการหกล้ม หรือภาวะสมองเสื่อม 4. ให้บริการติดตามและประเมินผลการฝึกและออกกำลังกาย โดยการติดตามวิเคราะห์และประเมินผลการฝึกในแต่ละบุคคล แต่ละช่วงเวลา เพื่อส่งเสริมและพัฒนาให้การฟื้นฟูสุขภาพของแต่ละบุคคล เป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพและมีสุขภาพดีในระยะยาว ต่อไปเรามาดูกันดีกว่าค่ะ ถ้าเราจะใช้บริการจะมีขั้นตอนอะไรบ้าง เชิญเข้ามาเลยค่ะ ค่ะ ขั้นตอนแรกเมื่อเข้ามาถึงนะคะ เราแค่มีบัตรประชาชนใบเดียวค่ะ เสียบกับเครื่องคีออสเครื่องนี้เราก็สามารถเช็คและตรวจสอบสิทธิ์การรักษาของเราได้เลยค่ะ และลงทะเบียนเพื่อรับการบริการในวันนี้ค่ะ ขั้นตอนที่2นะคะจะเป็นการวัดสัญญาณชีพขั้นพื้นฐานค่ะ ก็จะมีความดันโลหิต ชีพจร ออกซิเจนในเลือด และก็อุณหภูมิค่ะ ลำดับต่อไปค่ะ ผู้รับบริการจะต้องทำการตรวจกับเครื่องวัดองค์ประกอบของร่างกายหรือ Body Composition ค่ะ โดยเครื่อง Body Composition เครื่องนี้นะคะ จะทำหน้าที่ในการตรวจวัดวิเคราะห์องค์ประกอบของร่างกายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมวลไขมัน มวลกล้ามเนื้อ ไขมันในช่องท้อง น้ำนอกเซลล์ น้ำในเซลล์ ค่าการเผาผลาญของร่างกาย ค่าดัชนีมวลกายของร่างกาย เพื่อให้นักวิเคราะห์ค่ะ ได้ทำการวิเคราะห์ข้อมูลของแต่ละบุคคล และออกเป็นโปรแกรมเทรนเนอร์ออกมาค่ะ หลังจากที่เราได้ลงข้อมูลในระบบค่ะ จากการวัดสัญญาณชีพ และการวัดองค์ประกอบของร่างกายด้วยเครื่อง Body Composition แล้วค่ะ นักกายภาพค่ะ จะเป็นคนวิเคราะห์ข้อมูล ของคนไข้นะคะ
นะคะแล้วก็มีคนไข้ อาจจะต้องเพิ่มในการออกกำลังกายนะคะเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแล้วก็ไขมันในการลดไขมันนิดนึงนะคะ
หลังจากที่นักกายภาพบำบัดได้ทำการวิเคราะห์ข้อมูลแต่ละบุคคลแล้วนะคะ ก็จะออกมาเป็นโปรแกรมในการออกกำลังกายค่ะ โดยเราจะมาเริ่มจากโปรแกรมแรกค่ะ เป็นการ เพิ่มกำลังของกล้ามเนื้อ มีเครื่องต่างๆตามนี้เลยค่ะ
Exercise Machine ของเรานะครับผมจะใช้แรงต้านที่เกิดจากลมนะครับผมทำให้การเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อนะครับผมเป็นไปอย่างธรรมชาตินะครับผมการกระทำต่อกล้ามเนื้อและข้อต่อเนี่ยจะลดน้อยลงมากๆนะครับผมทำให้เกิดความปลอดภัยนะครับผมแต่ประสิทธิภาพในการออกกำลังกายเนี่ยยังคงสูงเท่าเดิมเลยนะครับผมหรือจะเรียกว่าในคอนเซปต์ของ Soft and Safe ก็ได้นะครับ ครับแล้วก็นี่ก็ยกตัวอย่างเครื่องออกกำลังกายเครื่องหนึ่งนะครับผมที่เน้นการฝึกและออกกำลังกายไปที่ส่วนบนของร่างกายนะครับผมก็คือต้นแขนนะครับด้านหน้าและก็ด้านหลังนะครับผมรวมถึงหัวไหล่ด้วยนะครับด้วยการดันขึ้นนะครับผมแล้วก็ดึงลงจะช่วยให้บุคคลที่มีกล้ามเนื้อท่อนบนน้อยนะครับผมเพิ่มกล้ามเนื้อตรงนั้นได้เพิ่มความแข็งแรงได้นะครับผมเพิ่ม functional ในการใช้ชีวิตประจำวันได้ง่ายขึ้นนะครับผมเพราะว่าเป็นกล้ามเนื้อมัดหลักที่เราใช้ในชีวิตประจำวันด้วยนะครับ แล้วก็นี่เป็นอีกเครื่องหนึ่งนะครับผมที่ชื่อว่าทวิตนะครับผมซึ่งจะช่วยฝึกและออกกำลังกายในช่วงของกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวด้านข้างนะครับผมซึ่งจะส่งผลให้นะครับผู้ฝึกนะครับผมมีความมั่นคงในการทรงตัวนะครับผมทำให้เกิดความปลอดภัยในการใช้ชีวิตประจำวันด้วยนะครับครับและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องที่เป็นไฮไลท์ของเรานะครับผมมีชื่อว่า Leg Press CC นะครับผมซึ่งจะเป็นเครื่องออกกำลังกายที่ช่วยฝึกหรือบริหารกล้ามเนื้อต้นขาทั้งขาเลยนะครับผมและที่สำคัญจะมาในรูปแบบของท่านอนด้วย ซึ่งจะเน้นความสะดวกสบายในการเข้าใช้งานนะครับผมรวมถึงเน้นความปลอดภัยในขณะออกกำลังกายด้วยครับสำหรับเครื่องนี้นะครับผมมีชื่อว่า abduction and adduction นะครับผมซึ่งจะเป็นการฝึกของกล้ามเนื้อต้นขาด้านในและก็ต้นขาด้านนอกนะครับเหมาะสำหรับบุคคลที่มีการเดินแล้วทรงตัวไม่ค่อยอยู่ หรือมีการเดินโอนเอ็นเนี่ยเหมาะกับเครื่องนี้ในการฝึกมากๆเลยครับ สำหรับคนที่มีอาการเข่าเสื่อมหรือว่าปวดเข่าหรือเพิ่งผ่าตัดเข่ามาเครื่องนี้เหมาะมากๆเลยครับเพราะว่าชื่อเครื่องเขาคือ Leg Extension and Curve นะครับผมซึ่งจะเป็นการฝึกต้นขาด้านหน้าแล้วก็ตัวต้นขาด้านหลังนะครับผมสามารถที่จะทำให้ผู้ฝึกนะครับผมฟื้นฟูในส่วนของหัวเข่าได้ดีมากๆเลยครับครับสำหรับวิธีการเข้าใช้งานนะครับผมเพียงแค่นำตัว RFID หรือตัว wristband ตัวนี้นะครับผมที่ได้ถูกเจ้าหน้าที่หรือผู้เชี่ยวชาญออกแบบโปรแกรมการฝึกไว้นะครับผมเพียงแค่นำตัวนี้นะครับผมแตะไปที่หน้าจอนะครับผมเพื่อยืนยันตัวตนนะครับ แล้วตัวเขานะครับผมจะโหลดน้ำหนักนะครับผมรวมไปถึงตัวจำนวนครั้งจำนวนเซตที่เล่นนะครับผมว่าเล่นที่เท่าไหร่ตามที่ออกแบบไว้นะครับจะเป็นอัตโนมัติทั้งหมดเลยนะครับ
และในผู้ที่นักกายภาพบำบัดทำการวิเคราะห์แล้ว พบว่ามีความเสี่ยงเกี่ยวกับการหกล้มอะค่ะ จะต้องได้รับการตรวจกับเครื่อง Smart Balance ค่ะ
ค่ะผลการตรวจวัดนะคะก็จะแบ่งออกเป็น 4 สัญญาณไฟ 4 ส่วน ถ้าสีฟ้านะคะก็จะเป็นสัญญาณไฟที่บ่งบอกว่ามีความเสี่ยงในการล้มน้อย แต่ถ้าสีแดงนะคะก็จะบ่งบอกว่ามีความเสี่ยงในการล้มสูงค่ะ ทั้งการหลับตาลืมตา และก็ในสภาวะที่มีการไม่มั่นคงของพื้นค่ะ
ค่ะ แล้วในคนที่มีความเสี่ยงทางด้านโรคหลอดเลือดและหัวใจนะคะ จะต้องมาทำการ train ด้วยเครื่องฝึกเดิน โดยมีเครื่องช่วยพยุงค่ะ
นอกจากนี้นะคะก็จะใช้ในผู้ป่วยอัมพฤกษ์อัมพาตค่ะ แล้วก็ผู้ป่วยที่ต้องการฝึกการลงน้ำหนักหลังจากได้รับการผ่าตัดค่ะ จะมีความปลอดภัยถ้ามีการลงน้ำหนักที่แบบจะล้มก็จะมีการเซฟไว้ โดยการพยุงตัวไม่ให้หกล้มค่ะ
และด้านนี้ก็จะเป็นโปรแกรมสำหรับผู้ที่มีความเสี่ยงต่อโรคสมองเสื่อม หรืออัลไซเมอร์นะคะ โดยหลักการทำงานก็คือผู้ป่วยค่ะจะต้องใช้ความคิดในการเลือกเส้นทางใช่ไหมคะ แล้วก็ใช้ ขาค่ะ ใช้กำลังขาในการควบคุมเพื่อเพิ่มกำลังของกล้ามเนื้อด้วยค่ะ
นะครับที่
และเมื่อวันที่ 29 พฤษภาคมที่ผ่านมา
มา ร่วมเป็นส่วนหนึ่ง ที่ทำให้ศูนย์แห่งนี้ได้เปิดขึ้นมานะครับ
Smart Wellness and Longevity Care Center
และขออวยพรให้ศูนย์
ได้รับเกียรติจากพลโทสันติ
ได้รับการตอบรับที่ดี
ศกุนตนาคแม่ทัพภาคที่
และบรรลุวัตถุประสงค์
4 มาเป็นประธานในการเปิดศูนย์ของเราค่ะ โดยมีภาพบรรยากาศในงานตามนี้เลยค่ะ และนี่คือศูนย์พัฒนาสมรรถภาพทหารและผู้ป่วยด้วยระบบดิจิทัล หรือ Smart Wellness and Longevity Care Center โดยเราจะมีผู้เชี่ยวชาญให้การดูแลให้การบริการผู้ป่วยอย่างใกล้ชิดค่ะ ขอบคุณค่ะ